ครับสวัสดีครับ นี่ครับโอ้วันนี้เราได้มาส่งรถคันใหม่เลยครับ กับเทรลเลอร์คันใหม่ของเรานะครับ นี่ โอ้ยาปะกูยาปะกูจะกระทู นี่ไงมาส่งรถยกนะครับสองคันนะครับกับเทรลเลอร์คันใหม่ครับ อืมอันนี้รถยกนะครับปืนปืนปืน ปืนบิชบิชเดี๋ยวถอยถอยหน้าถอยหลังก่อนนะครับปืนทดสอบนะครับ ปืนบิชบิชปืนโอ้จะเลี้ยวได้ไหมครับอืม อืมนี่ จอดตรงนี้เลยก็ได้ครับปืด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 บิช ปืดปืด อืมอืมอ่าลงมาหนึ่งคันแล้วครับตืดตืด ตืดตืดถอยหลังไม่ได้ครับถอยหลังจะเป็นวิ่งอย่างเดียวนะครับ เดินหน้าแล้วกัน เอ้เราเอาฟรีปืดปืดปืด ตืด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  ตืดจริง ดืน เอ เอ เอางาลงก่อนครับงาลงก่อน เออ อ่ามาอีกคันนะครับบึ้งดึง โอ้คันนี้ต้องถอยอย่างนี้นะครับปืน อ๋อ คือคันนี้ไม่มีนี่นะครับที่ลงมันสูงครับ ต้องลงนี้ก็ปังปังปังปื้น ขึ้นคันนี้ก่อนครับ ลงแบบนี้ก่อนครับ คันนี้ก็ลงอืมอืม อ่า อ่าคันนี้ เค ห้า ครับห้าตันนะครับ คันนี้ใช้แก๊สนะครับมีถังแก๊สอยู่ข้างหลังนะครับคันนี้ก็ใช้แก๊สเหมือนกันนะครับ อ่าคันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับนี่คันนี้เป็นรถน้ำมันห้าตันนะครับนี่ ก็รูปร่างก็จะใหญ่ๆไม่เหมือนกันนะครับนี่ เค ห้า นะครับตันนะครับ นี่ฮะโอ้โห คันนี้ก็รถยกพิเศษนะครับนี่รถ สั้นๆของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดู อี พี การก่อสร้างของเราต่อนะครับว่า อี พี ไหนเจอนี่โอ้มีเบาะครับนี่มี ใช้ดูเลยครับนี่มีเบาะมีคันเกียร์โอ้โหมองหลังได้นะครับยังรอยังรอทำสีใหม่เลยดีกว่าไหมอันนี้อ่าต้องทำสีใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนสีใหม่เลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู อี พี หน้ากันต่อไป